มรดกโลกหลังเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน สู่คลื่นแห่งความสุข สาระและความบันเทิง รื่นเริงใจกับวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสุโขทัย ร่วมสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต รู้ใจและใกล้ชิดผู้ฟัง
พุทธธรรมนำใจ ใช้ชีวิตพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม กรมประชาสัมพันธ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ พุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เป็นท่านผู้ฟัง นะไม่ว่าจะฟังอยู่จากที่ใดก็ตามจากแห่งหน ตำบลใดก็ตาม ก็ถือว่าเป็นท่านผู้ฟังด้วยกันทั้งหมด นะวันนี้เรากลับมาพบกันในเช้าของวันทำงานก็คือเช้าของวันจันทร์ นะซึ่งหลายต่อหลายท่านก็คงเตรียมตัว ที่จะไปทำงานทำการยังสถานที่ต่างๆ ญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นโอกาส นะบางคนบอกอาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกท้อ ที่ถึงเวลายามเช้าเนี่ยต้องทำหน้าที่ของตนเอง หรือบางคนเนี่ยกำลังตื่นนอน ลุกขึ้นมาฟังรายการธรรมะไปด้วย นะแล้วก็กำลังเตรียมตัว ที่จะออกจากบ้านจากเรือนเพื่อไปทำมาค้าขาย หรือไปทำการงานใดๆก็ตาม นะ ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อเลยโยม แค่เราตื่นนอนยามเช้าขึ้นมาแล้วยังสามารถ ที่จะทำกิจอื่นใด ด้วยความสามารถของตนเอง ได้ ตัวด้วยตัวเอง คือหมายความว่าในขณะที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยเราสามารถทำกิจต่างๆหลายสิ่งหลายอย่าง ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องพึ่งพาผู้หนึ่งผู้ใด นะก็ต้องบอกว่าการที่เราสามารถที่จะทำได้อย่างนี้เนี่ย นับเป็นความโชคดี นะ ที่บอกว่านับเป็นความโชคดีคือหมายความว่า มีใครต่อใครหลายต่อหลายคน ที่เขาอาจจะไม่สามารถญาติโยมทั้งหลาย ที่จะกระทำกิจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ได้ด้วยความสามารถ ของตัวเอง นะใครหลายๆคนที่เขาตื่นนอนยามเช้าเนี่ยที่เขาทำกิจต่างๆได้ด้วยตัวเองได้ถือว่าสุดยอดนะ เพราะบนโลกนี้มีคนไม่น้อย นะที่ตื่นมาแล้ว ไม่สามารถทำกิจต่างๆได้ด้วยตัวของตัวเอง หรือ บางคนตื่นนอนยามเช้าเนี่ย สามารถทำกิจต่างๆได้อาตมาว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ เพราะว่ายังมีอีกหลายต่อหลายชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ย ที่เขาอาจจะไม่มีโอกาส ได้ตื่นลืมตาขึ้นมาทำหน้าที่ ของตนเองอีกเลย นะมีไม่น้อยนะ ดังนั้นจึงกล่าวกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าการที่เราตื่นมาแล้วเรายังสามารถทำสิ่งต่างๆได้ ด้วยตัวของตัวเองเนี่ยถือว่าเราสุดยอดที่สุดแล้วโยม นะยังสามารถมีงานทำการมีงานทำก็เป็นนิมิตหมายหรือเป็นเครื่องหมายบอกให้ท่านทั้งหลายที่รู้ว่าเมื่อเรามีงานทำก็เท่ากับว่า เรายังมีความสามารถอยู่ ยังคงทำหน้าที่ของเราได้อยู่แต่ถึงวันหนึ่งถ้าหากว่า เราไม่มีงานทำเมื่อใดนี่แหละโยมวันนั้นแหละจะเป็นวันที่ลำบากสำหรับญาติโยมทั้งหลาย ต่อให้วันนั้นมาถึงโยมอยากจะอ้อนวอนร้องขอให้ตัวเองได้ทำหน้าที่ในแบบที่ตนเองอยากทำมากมายเพียงใดก็ตาม บางทีเราก็ไม่สามารถจะทำสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว นะจึงกล่าวย้ำกับท่านผู้ฟังว่า เมื่อเราตื่นนอนยามเช้าๆเรามีโอกาสญาติโยมทั้งหลาย นะ มีโอกาสทำหน้าที่ของตนเองได้ก็จงทำหน้าที่ของตน นะให้มันสมบูรณ์แบบให้มันบริบูรณ์ที่สุด เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถที่จะทำหน้าที่ ของตัวเราเนี่ยให้สมบูรณ์แบบ อย่างบริบูรณ์ที่สุด นั่นหมายความว่าเราได้ทำหน้าที่ นะด้วยความภาคภูมิใจ ในแบบที่เราควรจะเป็น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในเช้าของวันนี้เนี่ยถือโอกาส นะกล่าวเรื่องสัปปุริสธรรม นะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยรู้จักคำว่า สัปปุริสธรรมไหม นะก็คือสัปปุริสธรรมก็คือธรรมของสัตบุรุษ นะหรือธรรมที่ทำให้เป็นสัตบุรุษหรือจะแปลความหมายว่า ธรรมหรือคุณธรรมของคนดี โยม ก็ว่าได้หรือคุณสมบัติ ของคนดี แต่ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟัง ที่นั่งฟังอาตมาอยู่ตรงเนี้ย นะรู้จักไหมคำว่าสัปปุรุษเนี่ยโยมหรือสัปปุริสธรรมเนี่ย ธรรมของสัตบุรุษ คือธรรมของสัพ นะสัตบุรุษเนี่ยมีอยู่เจ็ดประการ ถือโอกาสหยิบยกมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในฐานะที่อาตมาบอกว่าเราสามารถตื่นนอนยามเช้าแล้วทำหน้าที่ของเราได้นะ อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถไอการทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถเนี่ย ทำอยู่บนพื้นฐานของความเป็นคนดีหรือเปล่า โยม ได้ถือโอกาสนะเช็คแล้วก็รีเช็คตัวเองด้วย ตรวจทานตัวเองว่าเอ๊ะอย่างเราเนี่ย เข้าข่ายไหม เข้าข่ายคุณสมบัติ หรือธรรมที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่า ที่อาตมากล่าวว่าธรรมของสัตบุรุษเนี่ย มีเจ็ดประการญาติโยมทั้งหลายหรือเรียกว่าสัปปุริสธรรมเนี่ย มีเจ็ดอย่าง ก็คือเริ่มต้นจากอันที่หนึ่งเลยก็คือธรรมัญญุตา คือการเป็นผู้รู้จักเหตุ โยม นะรู้จักธรรมนั่นแหละ การเป็นผู้รู้จักเหตุหรือรู้จักธรรมรู้จักหลักการวิธีการจุดเริ่มต้นโยมหรือรู้จักหลักของความจริง เหมารวมได้หมดอะ เราเกิดมาเนี่ยในอัตภาพหนึ่งหนึ่งเนี่ย ยิ่งเรามีการผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการเวลาผ่านประสบการณ์เนี่ย ไอ้ตัวประสบการณ์ที่พูดถึงเนี่ยทำให้เรารู้จักกฎเกณฑ์หลักการหรือวิธีการ ที่แสนจะธรรมดารู้จักเหตุ นะ แห่งผลหรือเปล่าโยม นะ รู้จักหลักการที่จะทำให้เกิดผลต่างๆหรือเรียกว่าจุดเริ่มต้น นะที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆการตั้งตนไว้ในหลักการที่ถูกต้อง ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ถามว่าเรารู้จักในสิ่งเหล่านี้ไหม โยม รู้จักไหมว่าการทำเหตุอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย แล้วมันจะได้ผลอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยตามมา เรารู้จักในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า นะรู้จักเหตุอย่างนี้ทำเหตุอย่างนี้ผลอย่างนี้มันจะตามมาเอาแค่รู้จักจุดเริ่มต้นแห่งการกระทำหรือยัง นะในขณะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีอัตภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ย ในธรรมเบื้องต้นเนี่ยเรารู้จักหรือยังโยม นะสำคัญตรงนี้ ต่อมาในส่วนที่สองเขาเรียกว่าอัตถัญญุตา ก็คือการเป็นผู้รู้จักผล มันก็สอดคล้องกันอย่างที่อาตมากล่าวเมื่อตะกี้โยม รู้จักจุดมุ่งหมายหรือผลลัพธ์แห่งการกระทำนั้นๆหรือยัง ทำสิ่งนี้ ในเบื้องต้นอันเป็นเหตุอย่างนี้ เมื่อทำเหตุอย่างนี้เนี่ย ผล แห่งการกระทำที่เราได้ลงมือทำเนี่ย มันจะเป็นผลอย่างไร นะผลก็คือ การตอบรับ หรือผลลัพธ์ จากสิ่งที่ตนเองได้ทำนะเหมือนคำกล่าวหนึ่ง ที่เราได้ยินจนคุ้นหูว่า เพราะสิ่งนี้มี นะสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่คือระหว่างความสอดคล้องกัน ระหว่างเหตุกับผลที่มันไปด้วยกัน ทำอย่างไรผลแห่งการกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็รู้ถึงผลลัพธ์แห่งการกระทำนั้นๆเนี่ย ว่ามันจะส่งผล อย่างไรกับตัวเรากับชีวิตเรา กับคนในครอบครัวของเรากับสภาพแวดล้อมของตัวเรา กล่าวให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังว่าเมื่อเรารู้หลักว่าทำเหตุอย่างนี้ ผลอย่างนี้มันก็จะตามมามันก็จะสามารถให้เราเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้จักการบริหารจัดการชีวิต ของตัวเราเองเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น ญาติโยมทั้งหลาย เพราะถ้าเรารู้จักเหตุรู้จักผลเนี่ยการบริหารจัดการชีวิตเนี่ยทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น มันจะมีความระมัดระวังในส่วนการกระทำของตนเอง ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คืออาตมาจึงกล่าวว่าสองส่วนนี้ที่กล่าวเบื้องต้นเป็นธรรมของสัตบุรุษเรียกว่าสัปปุริสธรรม นะคนดี ควรมีคุณธรรมมีเหตุและมีผล รู้จักสิ่งเหล่านี้ ต่อมาในส่วนที่สามญาติโยมทั้งหลาย ส่วนที่สามเขาบอกว่ามัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักการประมาณ นี่ เมื่อกี้กล่าวว่ารู้จักเหตุ รู้จักผล อันถัดมาต้องบอกว่ารู้จักตนก่อน นะ โยม รู้จักตน รู้จักตัวเองไหม ว่าความเป็นตัวของตัวเองมีสถานะมีสภาวะหรือเรียกว่ามีสภาพเนี่ย เช่นไรญาติโยมทั้งหลาย การที่เรารู้จักตนเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในฐานะใดอยู่ในสภาวะใดอยู่ ในเพศใดมีความรู้ความสามารถ นะ เช่นไร อันนี้การรู้จักตนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า เมื่อใดที่เรารู้จักตัวเรารู้จักกำลังของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ ทำสิ่งต่างๆนะ ได้ตามความปรารถนา ญาติโยมทั้งหลาย เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่รู้จักกำลังหรือไม่รู้จักตัวของตัวเราเองไม่รู้จักศักยภาพของตัวเองไม่รู้จักความสามารถ ของตัวเองการทำงานใดๆก็ตามที่ทำบนพื้นฐานของความไม่รู้ขีดจำกัด หรือว่าความสามารถของตัวเองเนี่ย การทำงานนั้นบางทีมันอาจจะกลายเป็นความล้มเหลว แห่งการกระทำมันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จบนพื้นฐาน แห่งการกระทำเหล่านั้นญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคำว่าอัตถัญญุตาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะก็คือการรู้จักตนอัตตาก็แปลว่าตน ต้องรู้กำลัง เหมือนอาตมาจัดงานวัดก็ดีหรือยกตัวอย่างตอนที่อาตมาทำเรื่องข้าวกล่อง นะที่แจกให้ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาวันหนึ่งสองสามพันกล่อง ถามว่าถ้าอาตมาไม่รู้ถึงกำลังของตัวเองโยมเดือดร้อนนะ อาตมาจะเดือดร้อนเพราะเหตุแห่งการกระทำของตนเอง ถ้าเราไม่รู้จักกำลังของตนเอง เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงอย่างที่บอกว่าช่วยเหลืออุทกภัยที่ผ่านมาสองสามครั้งเนี่ย ช่วงน้ำท่วมเนี่ย หมดไปไม่น้อยกว่าสามแสนโยม ถามว่าถ้าเราไม่รู้จักขอบเขตกำลังของตัวเองเนี่ย จำนวนปัจจัยที่หมดไปเกือบสามแสนเนี่ยเราก็จะต้องเป็นทุกข์เพราะการกระทำเพราะเหตุแห่งความดีนั่นแหละ ถามว่าสิ่งที่ทำมาเป็นสิ่งที่ดีไหมดีการช่วยเหลือสังคมการอนุเคราะห์ผู้คนเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าอาตมาทำวนอยู่บนพื้นฐานของความไม่รู้จักประมาณในตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักศักยภาพตัวเอง ถามว่าการกระทำนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ สำเร็จผล แล้วก็ไม่สามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้อย่างแท้จริง แต่ครั้นแล้วอาตมารู้ว่ากำลังของตัวอาตมาเนี่ยจะทำได้เท่าใด บวกกับในขณะที่เรารู้ว่าเมื่อเราจะทำข้าวกล่องปริมาณเยอะๆอย่างนี้ ก็จะมีผู้คนที่มีจิตสาธารณะ มีจิตอาสา พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเราในขณะที่เราประชาสัมพันธ์ว่า ต้องการแรงงานอย่างนี้ จำนวนอย่างนี้ทำข้าวกล่องขนาดนี้เนี่ย ต้องการแรงงานจิตอาสา และเรารู้ว่าเมื่อเราร้องขอความช่วยเหลืออย่างนี้จะมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มจิตอาสา เข้ามาเกื้อกูลเข้ามาช่วยเหลือเรา อาตมาจึงสามารถที่จะรับปาก นะ ใครต่อใครที่เขาร้องขอไม่ว่าจะเป็นวันละกี่ร้อยกี่พันกล่องก็ตาม ก็ยังมั่นใจว่าตัวเองสามารถทำมันได้ เพราะรู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีกำลังที่ยังมองไม่เห็นเนี่ย ยืนอยู่เคียงข้างและพร้อม ที่จะให้ความช่วยเหลือ ด้านกำลัง นะส่วนด้านของกำลังนี่หมายถึงแรงกายแรงใจ ส่วนด้านของกำลังทรัพย์เนี่ย ก็รู้ว่า เมื่อเราทำอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เอาปัจจัยจากตรงไหนมาสนับสนุนในการกระทำต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็จะรู้ว่าจะมีงบประมาณจากตรงนี้ตรงนั้น ที่จะนำมาทดแทนนำมาช่วยเหลือเกื้อกูล บวกกับแรงศรัทธา จากญาติโยมทั้งหลายที่บริจาคจากแม้กระทั่งจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ก็นำข้าวของต่างๆมามอบถวาย โยม คือสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้จักที่จะบริหารจัดการได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราประมาณตัวเราได้ ว่าศักยภาพของเราเนี่ยจะสามารถทำได้แค่ไหน แม้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เหมือนกันที่ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตอยู่ในเช้าของวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าโยมรู้จักการคาดการณ์การประเมินตนเอง ได้ โยม การทำกิจใดๆก็ตามทำงานใดๆก็ตามก็จะประสบความสำเร็จกับชีวิตของตัวโยม ผลที่มันจะพึงบังเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบตามศักยภาพ ของเราที่จะสามารถที่จะกระทำให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยตัวของเราเองญาติโยมทั้งหลาย อ้าว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตน ต่อมาในส่วนที่ถัดมาก็คือคำว่ารู้จักประมาณโยม นะ คำว่ารู้จักประมาณเนี่ย ก็จะต้องบอกว่าถ้าเป็นคำพูดสมัยใหม่ ก็ไม่ถือว่าใหม่ทีเดียวนะ คงได้กับคำว่าพอเพียงละมั้งโยม เนี่ยน่าจะประยุกต์เข้ากันได้คำว่ารู้จักประมาณก็คือโดยหลักธรรมชาติก็คือหลักของความว่าพอเพียง นะพอเพียงในส่วนไหนเรียกว่าในส่วนของปัจจัยสี่ โยม ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างสำหรับพระปัจจัยสี่ก็มีจีวรบิณฑบาต เสนาสนะคิลานเภสัชอันนี้คือในส่วนของพระหรือส่วนของนักบวช นะจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานเภสัช สี่ประการ แต่ถ้าเปรียบเทียบ ในส่วนของฆราวาสญาติโยมเนี่ย เรียกว่าปัจจัยสี่ก็มีไม่ได้แตกต่างจากพระแต่เปลี่ยนจากจีวร ก็จะกลายเป็นเครื่องนุ่งห่ม ญาติโยมทั้งหลาย นะเป็นเครื่องนุ่งห่ม จะเปลี่ยนจากบิณฑบาตก็จะกลายเป็นอาหาร เปลี่ยนจากเสนาสนะเนี่ยก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัย เปลี่ยนจากคิลานเภสัช กลายเป็นยารักษาโรค สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปัจจัยสี่ นะซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นของการดำรงชีพ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็น ฆราวาสญาติโยมก็ตามต้องอาศัยสี่สิ่งนี้เป็นหลักพื้นฐานแห่งการดำรงชีพ เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย แล้วก็ยารักษาโรคญาติโยมทั้งหลาย ไม่พ้นจากสิ่งสิ่งนี้นะที่เป็นสิ่งที่จำเป็นเสื้อผ้าเนี่ยถามว่า ถ้าเป็นคนไม่มีเสื้อผ้ามันก็ ดูกระไรอยู่นะในยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหม ออกจากบ้านไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่เดินทงทงไปในโยม แหม่ติดคุกนะ อนาจารนะ ติดคุกนะเดินไม่ใส่เสื้อผ้าเดินออกจากบ้านไปถ้าเป็นคนปกติธรรมดาไม่ได้มีบัตร บัตรบ้านะ เที่ยวเดินออกไปอย่างนั้นที่ติดคุกนะผิดกฎหมาย นะถามว่าเป็นคนมันก็ต้องมีการนุ่งห่ม นะถามว่าเป็นคนก็ต้องมีอาหาร มีไหมคนบนโลกนี้ที่ไม่กินอาหารเลยโยม นะคงไม่มีนะ ร่างกายก็คงไม่สามารถที่จะทนทานอยู่ได้ คำว่าอาหารที่นี่จะเป็นผักผลไม้หรืออะไรก็ตามแต่ก็จัดว่าเป็นอาหารทั้งสิ้น นะ ที่อยู่อาศัย ถามว่าเป็นคนต้องมีที่อยู่อาศัยไหมมีมีที่มุงที่บัง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นถ้ำเป็น ศาลาโรงเรือนใดๆก็ตาม นะแม้กระทั่งคนที่อยู่พวกโฮมเลสอ่ะ คนไร้บ้านใช่ไหมอย่างต่างประเทศก็นอนตามถนนหนทาง มีที่มุงที่บังก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยได้เหมือนกัน ในรูปแบบของการประยุกต์นะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือยารักษาโรค เพราะธรรมชาติร่างกายของคนมีการเจ็บป่วย เป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อถึงคราวเจ็บป่วยก็ต้องจะอาศัยพวกยารักษาโรคเนี่ยที่จะประคับประคองธาตุขันธ์ ให้สามารถที่จะดำรงต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง ตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้จักโยมการบริโภคหรือการใช้สอย ในสิ่งเหล่านี้อย่างพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่สุรุ่ยสุร่ายจนเกินงาม นะเมื่อเรารู้จักการประมาณในการบริโภคในสิ่งที่อาตมากล่าวว่าเป็นปัจจัยสี่เนี่ย เรารู้จักประมาณในการบริโภค มันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดียิ่งขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น โยมหมายความว่าไงว่าการรู้จักประมาณทำให้คุณภาพชีวิตของเราดียิ่งขึ้น ก็เมื่อเราใช้จ่ายในการบริโภคในส่วนของปัจจัยสี่อย่างพอดิบพอดี ไม่สุรุ่ยสุร่ายเนี่ยมันก็ทำให้ฐานการเงิน ในชีวิตของท่านทั้งหลายดีขึ้นในครอบครัวของท่านทั้งหลายก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตมันก็ดีอยู่แล้วโยม แต่ผิดกันกับคนที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย นะไม่รู้จักประมาณอย่างที่บอกบางคนเนี่ยมีรองเท้าเป็นร้อยคู่ ไม่ใช่หมายความว่าคนซื้อรองเท้าเป็นร้อยคู่ไม่ดีไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ แต่บอกว่าสำหรับบางคนที่ รายได้ นะกับรายจ่ายมันไม่ balance กัน เขาเรียกอะไรมันไม่สมดุลกันนะ นะการแบ่งสัดแบ่งส่วนการใช้จ่าย ในชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะไม่สมส่วน เนาะ คือรายจ่ายมันอาจจะเขย่งจากรายรับเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพของชีวิตของตัวท่านทั้งหลายเองเนี่ย เป็นคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี นะ ถามว่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากการไม่รู้จักการประมาณการบริหารจัดการ ที่มันไม่ถูกต้อง ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราบริหารจัดการไม่ถูกต้องนะชีวิตมันก็สะดุดโยมไอเหตุและผลแล้วก็ตนที่พูดถึงในข้างต้นเนี่ย มันก็จะสะดุดหมดอ่ะเพราะมันขาดการรู้จักการประมาณ ในการประพฤติการปฏิบัติของตนเองอย่างถูกต้อง นะมันก็ส่งผล ระหว่างกันและกัน เนาะนี่คือในส่วนของ ธรรมที่ทำให้เป็นคนดีหรือธรรมของสัตบุรุษหรือคุณธรรมของคนดี นะเบื้องต้น นะกี่ข้อเนี่ยรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตน โยม สามข้อเอาเท่านี้ก่อนเวลาหมดยังไงฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะ วันที่หนึ่งธันวา เราจะมีการบิณฑบาต ทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนของวัดสวรรคารามเนี่ยจะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนเดือนละหนึ่งครั้งในทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือน วันที่หนึ่งธันวานะตรงกับวันอาทิตย์แรกของเดือนธันวาก็คือวันที่เรานัดหมายกัน ที่จะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ญาติโยมทั้งหลายใครมีโอกาสมีเวลา ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน หลังจากวันที่หนึ่งธันวาก็จะเป็นวันที่สิบสามธันวาวันนั้นโรงพยาบาลสวรรคโลกก็จัดให้มีการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งอีกเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปช่วยเหลือคนในสังคม และวันนั้นเนี่ยจะมาชวนญาติโยมทั้งหลายทำข้าวกล่องเนื่องในโอกาสเดือนเกิดโยม นะทำข้าวกล่องเบื้องต้นไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กล่อง ญาติโยมทั้งหลายที่จะร่วมอนุโมทนาด้วยกัน ก็สามารถร่วมได้นะเราก็จะนำไปแจกผู้ป่วยและญาติ ที่เข้ารับการบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลกตลอดไปถึงเจ้าหน้าที่ นะข้าราชการ นะไปถึงคนงาน ถ้าเราแจกได้คือแจกทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสวรรคโลกในวันนั้นจึงใช้เสียงนี้เชิญชวนญาติโยมแล้วกันว่าเย็นของวันที่สิบสองและเช้าของวันที่สิบสามเนี่ย มาช่วยกันทำข้าวกล่องด้วยกัน นะเอาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ดูเวลาเวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร